สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับชมช่อง AllaboutGame ทุกเรื่องเกมรวมไว้ที่นี่กับผมแอดมินแชมป์วันนี้เราอยู่ในตอนที่ 10 ของ The Last of Us Part 2 อันนี้จะเป็น ตอนที่ 3 ใน 4 ของ chapter ที่ 9 นะครับ อันนี้เราจะจุดประสงค์ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องไปเอาน้ำมันที่ โรงจอดรถ ข้างใต้ศาลของเมืองซีแอตเทิลกัน ก็ยังไงเดี๋ยวรับชมเลย แล้วก็จะมี subplot ย่อย ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นการปิด subplot ของทั้งการล่มสลายของเจ้าหน้าที่รัฐ ในซีแอตเทิลแล้วก็เป็นการดักซุ่มโจมตีเจ้าหน้าที่รัฐ นะ อันนี้ก็จะค่อนข้างน่าสงสาร โอเค อันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการดักซุ่มเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกัน ยังไม่ใช่นะครับ ขออภัย เดี๋ยวมันจะต้องเข้าไปที่ ใน อะไรนะ รังลับของตัว
Wasn't Joel all about coffee?
WLF
Kidding me?
ก่อน
He'd trade half his stuff for a bag of beans.
I never got it. Tastes like burnt shit.
Thank you. Acquired taste, my ass.
โอเค ตรงเมื่อกี้เป็น Easter egg นะครับ คือตอนที่โจ กับเอลลี่เนี่ยเข้าไปในโรงแรมหนึ่งตอนระหว่างที่เดินทางไปหา
Whoa.
Firefly เนี่ย ก็คือเหมือนว่าเขาพูดให้ฟัง เล่าให้เอลลี่ฟังว่าคือเขาเนี่ยยอมแลกทุกอย่างกับกาแฟนะครับ คือแบบว่าคนในยุคเก่านี่ จะเป็นอะไรที่ชอบกาแฟกันมากๆนะ ก็คือคนในยุคเนี้ย คงไม่มีโอกาสที่จะได้กินกาแฟอะไรแบบนั้นบ่อยนักนะครับ ก็เลยไม่เข้าใจวัฒนธรรมของว่ากาแฟเนี่ยเป็นยังไง โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดประตูเข้าไปที่ห้องน้ำกัน
Yeah.
How do they get inside these places?
I don't know, but I hate that shit. What's this? Hey, found a key. It says Barco's on it.
Might be worth checking out.
โอเค เดี๋ยวเราจะไปเช็คที่ร้านบาโก้นี้กันก่อน ก็คือร้านบาโก้เนี่ยจะเป็นที่อยู่เขาเรียกอะไรนะ เป็นรังลับของพวก WLF
Cleared this place out.
What? What's that, Shimmer? <gasps> You don't say.
Oh, no.
Ellie, Shimmer says we should find a bakery.
Why?
So she can go buy some thoroughbred.
I've created a monster.
You only have yourself to blame.
ตอนนี้จะเป็นเกม มุกแป๊กแล้วนะครับ <laughs> รัวๆ ก็คือเหมือนอ้างอิงจาก Easter egg ที่ว่าแบบเอลลี่กับโจ เล่นมุกแป๊กใส่กัน แต่คือว่าส่วนใหญ่จะเป็นเอลลี่นะที่อ่านจากสมุด โน้ตมุกแป๊กนะครับ มุกไม่ฮาพาเครียด โอเค อันนี้คือ ซอกตึกที่ว่าเป็นร้านบาโก้เนี่ยก็ตามป้าย
Oh shit. I got it.
Let's see what we got in here. What the hell is this place?
Some kind of WLF something.
What is that?
WLF propaganda. Reminds me of the Fireflies in Boston.
In New Mexico, we had these guys called the Ravens. Protectors of the Constitution, they called themselves.
What was their deal?
Ex-Fedra types who thought Fedra had too many rules. They ran protection rackets. They took multiple wives. Great dudes.
Ugh, yikes.
Yeah.
ดูเหมือนว่ามีเบาะแสเล็กๆว่าดีน่าเนี่ยเธอย้ายมาจากเม็กซิโกหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเธอบอกว่าเธอเคยอยู่ที่เม็กซิโกมาก่อนก็มีความเป็นไปได้นะโอ้โหแต่มาจากทางใต้เลยเหรอ
What's this?
These are plans to hit a Fedra convoy. This place must be old.
Yeah. I don't think anybody's been here in years.
We could take a look.
ก็อันนี้จะเป็น เมื่อกี้จะเป็นภาพ ของแผนที่ จุดดักซุ่มโจมตีของ
I think we got everything here.
ที่ผมบอกไปนะครับว่าดักซุ่มโจมตีรถเป็น subplot ที่3ของเรื่อง โอเคแล้วด้านหลังตัวนี้จะมีเขาเรียกนะสายคาดที่เอาไว้แบบทำให้ชักปืนออกมาได้ง่ายขึ้นอีกนะครับเป็นสายของปืนยาว
Goonie and Ghost would have loved this.
Who?
<laughs> They were these feral cats I had before I came to Jackson. But they didn't seem to want to leave with us, so I miss those scratchy little shits sometimes. You have any pets?
Nah, that's never really my thing.
Oh, maybe when we're done with all this, we can get a nice little creature to take care of.
All right, deal.
โอเค เดี๋ยวเราจะไปเก็บ collectible กันต่ออีกนิดหน่อย แล้วก็ เราจะเข้าไปที่ตัวศาลกันนะครับ ซึ่ง collectible ต่อไปเนี่ยมันจะ คือผม สั่งซื้อล่วงหน้าเอาไว้นะ มันจะมีโค้ดของตัวหนังสือแมนนวล เอาไว้ คือตรงเนี้ยมันจะ เป็น
What went down here?
Looks like an ambush. Check out the bullet holes on the side of this truck.
Probably our WLF friends.
<sighs> Makes you think about the soldiers who were just doing their jobs and then boom.
Part of the job, I guess.
Oof.
ก็คือผมอาจจะลงไปเพื่อโชว์ให้เพื่อนๆดูในกรณีถ้าสมมติว่ามีใครเล่นตาม
Easy jump, don't worry.
ก็จะได้ รู้ว่าตรงนี้มันจะมี
Worrying's in my blood, so.
Training Manual อยู่เนี่ย เป็นหนังสือไก่
Man, check this out. This thing's a relic. There we go.
Ellie?
Yeah.
Do you know what you're doing?
I think so.
เดี๋ยวเราจะต้องโรยตัวข้ามไปนะครับ ก็สวมบทเป็นทาซานอีกหนึ่งรอบ
Got it!
ไอตัวหนังสือแมนนวลที่ว่าเนี่ยมันจะอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งผม มันมีอยู่แล้วนะ มันเป็นโค้ดดาวน์โหลดมันเลยไม่มี แต่ว่าไอตัวหนังสือเนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบนี้นะครับ คู่มือฝึกฝนการสร้าง ไอ้คู่มือพวกเนี้ยมันจะนำไปสู่สายของการอัปเกรดพวกไอเทมต่างๆอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งสายอัปเกรดก็คือเหมือนสาย skill นะ ผมจะเปิดหน้าให้ดูครับ ไอสายอัปเกรดเนี่ยก็คืออันเนี้ยการสร้างของมันจะมาจากหนังสือเมื่อตะกี้ คือถ้าเราได้หนังสือเพิ่มเนี่ย สายของการอัพ skill มันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ อะไรประมาณนี้ โอเค แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดู จุดจบของไอ้พล็อตเรื่องที่ว่าดักซุ่มโจมตี เจ้าหน้าที่รัฐของ WLF กัน มันจะอยู่ตรงนี้
Whoa. This guy was an officer.
Traveling in a ration truck?
Trying to hide, maybe?
Unsuccessfully.
Yeah, sure looks that way.
คือในเนี้ยไม่ได้ซ่อนนะครับ คือความจริงจะเดี๋ยวจะอยู่ในตัวจดหมาย
Oh, man.
ก็คือตัวเจ้าหน้าที่พวกนี้โดนซ้อนแผน ก็คือเหมือนว่าพวกนี้เป็นเจ้าหน้าที่ที่ไอแซค หัวหน้ากลุ่ม WLF ติดสินบนเอาไว้ แล้วก็คือเหมือนว่าพวกนี้ คิดว่าพวกเขาจะได้เข้าร่วมกับตัว พวกกลุ่ม WLF นะครับ เจ้าหน้าที่รัฐ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นว่าไม่ได้เข้าร่วม แล้วก็คือดักโดนหลอกมาฆ่าที่ตรงนี้นะ ก็ค่อนข้าง น่าสงสาร พอสมควร โอเค แล้วเดี๋ยวตรงนี้เราจะเข้าไปที่ศาลกันแล้วนะครับ เพื่อไปเอาน้ำมัน ซึ่งตัวนี้จะมี
Hear that?
I hear it. Infected.
It's coming from the courthouse. This is gonna suck, isn't it?
At least we're ready for him.
แล้วเดี๋ยวจะมี collectible อยู่ตรงนี้ด้วยนะ ซึ่งค่อนข้าง ง่ายต่อการพลาดนะครับ แต่ว่าถ้าเราสำรวจเยอะๆก็จะเจอ มันจะมี จดหมายฉบับหนึ่งนะครับ ที่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค อันนี้หมดแล้วนะ ผมเก็บไปแล้ว โอเค อันนี้เป็นหน้าต่างที่ไม่คิดว่าเราจะเป็นทางเข้าศาลเลยนะ แต่ว่ามันคือทางเข้าเนี่ย ก็ได้เวลา ของการต่อสู้อีกหนึ่งครั้ง ด้านหน้าเป็น Clicker ก็เราจะค่อยๆย่องเข้าไปนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดเนี่ย คือการที่แบบผลักแล้ว Clicker มันได้ยินนะ มันแบบจะวุ่นวายมาก เดี๋ยวเราต้องอดทนแป๊บนึงครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะ ให้ผู้หญิงคนข้างหน้าเราเขาเดินผ่านไปก่อน แล้วก็ เดี๋ยวเราจะตามเข้าไปล้วงเขา เดี๋ยวผู้หญิงคนนี้เขาจะเดินมาตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง ข้างหน้าเป็น Clicker แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเก็บ Clicker ไว้ก่อน เราจะต้องปราบคนนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะปิดด้วย Clicker ตัวนี้ ต้องดูทิศการเดินของเจ้าตัว Clicker ตัวนี้แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ดอกเห็ดสีส้มนี่ผมนึกว่าแครอทนะ ส้มอะไรขนาดนี้ โอเค สุดท้ายละ อันนี้เราไม่ต้อง กังวลอะไรมาก เดี๋ยวเราจะ อันนี้เราจะปาห้วนๆได้เลย แล้วก็ เรียบร้อยนะครับ จบ ก็จะหมดเท่านี้แล้วก็เก็บทรัพยากรกันเล็กน้อยแล้วก็ไปกันต่อ
I think so.
Go team.
Let's find that gas.
Yeah. I wonder what it was like to serve on a jury. But it was fun. Sit down, look at evidence.
Hey, little help?
Coming. You ever been to a courthouse before?
Nope.
You're telling me you never got in trouble back in Boston?
Oh, I got in trouble, but never landed in a courthouse.
โอเค ตรงข้างหน้านี้จะเป็น จุดสรุปเรื่องราวของการล่มสลายของเจ้าหน้าที่รัฐในซีแอตเทิลเนี่ย เดี๋ยวเราจะพาไปดูกัน
Some serious shit went down here.
Fedra soldiers. Check out that wall. They were executed.
Jesus. They weren't just executed. They shot them to pieces.
Maybe bullets weren't scarce yet. Maybe they deserved it.
Maybe.
อันนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับ ว่าทำไมต้องยิงหลายนัดขนาดนี้ อันนี้เป็นจดหมายถึงเบนนี่นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าอันนี้จะพูดถึงเรื่องการว่า
Brought it on yourself, I guess.
อะไรอ่ะ ก็คือเหมือนว่ามีคนอ่ะที่แบบอดอยากอยากได้เสบียงอะไรเงี้ย ก็คือเหมือนขโมยอาหารจาก ที่เสบียงไปให้ครอบครัว แต่ว่าก็คือถูกเนรเทศออกไปนะ ทำให้แบบว่าเหมือนกับแทนที่จะแบบโดนยิงแล้วก็โดนขับไล่อะไรเงี้ยมันเกินไปนะครับ ก็คือมันช่วยไม่ได้เพราะว่าไอ้เส้นทางเสบียงของที่ตัวเนี้ยมันถูกตัดหมดเลย พวก WLF เขาใช้วิธีการโจมตีแบบพวกกองโจรตัดเสบียง น่าสงสารนะครับ เป็นรหัสเซฟ แล้วก็ตรงนี้จะมีจดหมายสุดท้ายของ เหมือนกับเป็นเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเมืองนี้อยู่นะครับ
What's that?
Old to-do list.
อันนี้จะเป็นรายชื่อของพวก แก๊ง WLF นะว่ามีใครบ้าง ตรงนี้เราจะเห็นว่ามีชื่อของไอแซค ดิกสัน ก็คือบอกว่ามีคดีว่าฆาตกรรมเจ้าหน้าที่รัฐ ก่อการร้ายแล้วก็ยุยงปลุกปั่นเนี่ย โอเค แล้วก็บอกว่าไอชื่อที่ขีดฆ่าเนี่ยถูกกำจัดไปแล้วอะไรประมาณนี้ ก็เหลือแต่อันนี้อย่างเดียว อันนี้ก็เป็น ตู้เซฟ ข้างๆนี้จะมีกระดาษนะ เดี๋ยวผมต้องดึงออก มาจากศพก่อน
This might come in handy. <sighs>
เป็นจดหมายยอมแพ้นะครับ
What's it say?
This guy was a Fedra commander or something. They were losing to the WLF and trying to escape.
How big is this group if they were able to beat the army?
You don't need a lot if you're that vicious. We need to be careful.
Let's just be smart about it.
Okay, Jesse.
แล้วก็ข้างหลังจะมีเซฟอยู่ตรงนี้นะครับ ก็รหัสตามที่บอกไป ก็คือ 86 แล้วก็จะเป็น 07 แล้วก็สุดท้ายจะเป็น 22 เนี่ยครับ
There.
ก็ collectible นี่ใน subplot ที่ 3 ตอนย่อยนี้ก็แทบจะหมดแล้วนะครับ
Parking garage.
Well, the gas is in there, right?
Well, that's what the note said.
Well, let's get down there.
เดี๋ยวเราจะลงไปกัน
Careful.
โอ้โห เป็นคลิกเกอร์นะ เดี๋ยวเราต้องวิ่งหนีก่อน ผมต้องพยายามวิ่งหลบไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า clicker มันอยู่ตรงไหน
Jesus. I think that's all of them.
Those Fedra guys never even made it out of the garage. Damn. Well, let's find that gas.
ก็เป็นจุดจบของพวกเจ้าหน้าที่รัฐไม่สามารถที่จะออกไป
I'm not climbing back up over here.
พ้นจาก เขาเรียกว่าไงนะ จากตัวนี้ได้เลยนะครับ ออกไปจากตัวโรงรถได้
And?
Wait. We got gasoline.
Our luck's changing.
Don't you jinx us.
โอเค เราได้น้ำมันมาแล้วนะครับ
Fuck Fedra Gate is calling to us.
Now, how do we get out of here?
Oh. Dina.
Coming. Okay, let go.
Good job, babe.
Thanks.
ชิมเมอร์ก็มารอเราอยู่ตรงนี้ โอเค
Okay. Gate.
เดี๋ยวเราจะพักใน part ที่ 3 ของเราไว้ตรงนี้นะครับ แล้ว part สุดท้ายเนี่ยจะเป็นการเข้าไปที่โรงแรมเซราวีน่านะครับ โอเค ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะที่รับชมกันมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเรากลับมาต่อกันอีกทีไวๆในตอนหน้าสำหรับตอนนี้แอดมินแชมป์ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
AllaboutGame ทุกเรื่องเกม รวมไว้ที่นี่